ทำงี้มากี่ปีแล้วครับเนี่ย
10 ปีครับ
10 ปี โห หลับตาทำได้ไหมเนี่ย
ได้อยู่ครับหลับตาฟันนะได้ครับ
ปิดตาได้ไหม
ปิดตาได้ครับ
ได้ด้วย
ครับ ครับอย่างเงี้ย ได้ไหม หลับตาฟัน
เดี๋ยวโดนนิ้วพี่ใครรับผิดชอบอ่ะ
ไม่โดนครับไม่โดน
ต้องมีการดีดก่อนใช่ไหม
ครับผมคัดเนื้อครับพี่
อ๋อครับเนื้อ
ครับ
ใช้ไม่ได้ทุกลูกใช่ไหมครับเนี่ย
ครับผม มะพร้าวใช้ไม่ได้ทุกลูกครับ
อันนี้เอามาส่วนเดียวกันนะ
ส่วนเดียวกันครับพี่
ส่วนเดียวกันเลยนะ โอ้นี่เขาดีดนะ ไม่ใช่ไม้เคาะแบบทุเรียนนะ
<laughs>
<laughs> โอ้โห นี่ขนมาคืออันนี้หมดไหมคืนนี้
เดี๋ยวคืนนี้มาอีกหนึ่งคันครับ
ไม้เหรอ
ครับ
อันนี้ไม่พอใช่ไหม
ไม่พอครับพี่
โอ้โห กองเป็นภูเขาเพราะพี่ต้องคัดอย่างนี้มันได้ทั้งพวงไหม
ได้ครับได้ทั้งพวง
ถ้าได้ลูกหนึ่งได้ทั้งพวงเลย
ครับผม
โอ้อันไหนได้พี่ก็จะโยนใส่ตรงนู้น
ครับ
แล้วถ้าไม่ได้ยังไงมันต้องรอวันรุ่งขึ้นป่ะ
ถ้าไม่ได้เราก็เอาผ่าครับผ่าเอาน้ำ
อ๋อ
ครับผมถ้าเนื้ออ่อนเราก็จะผ่าเอาน้ำ
อ๋อมี
เอาไปแปรรูปอย่างอื่นอะไรอย่างเงี้ยครับ
นี่ดีดอย่างเงี้ยเรารู้เลย
ใช่ครับก็รู้ประมาณนึงครับ
รู้ประมาณหนึ่ง
ครับเพราะว่าคนตรวจ
เวลาผ่าก็ต้องดูอีกรอบหนึ่ง
ใช่
อ๋อเขาเรียกว่า
ครับเอาแบบคร่าว
ดีดเทสดูก่อนใช่ไหม
ๆครับผม
นี่นะครับโอ้โห โอ้โหพี่ ไม่เสียวนิ้วเหรอ
ครับผม
ทำงี้มากี่ปีแล้วครับเนี่ย
10 ปีครับ
10 ปี
ครับ
โห หลับตาทำได้ไหมเนี่ย
ได้อยู่ครับหลับตาฟันนะได้ครับ
ปิดตาได้ไหม
ปิดตาได้ครับ
ได้ด้วย
ครับ
ลองไหม
ได้ หลับตาก็พอแล้วบางคนหลับอย่างเงี้ย ได้ไหม หลับตาฟัน
เดี๋ยวโดนนิ้วพี่ใครรับผิดชอบอ่ะ
ไม่โดนครับไม่โดน
โอ้โหเนื้อสวยมากเลยอ่ะ มันเงาเลยนะพี่
ครับผม